มาแกะ makeup ลุคนี้ไปทำงานกัน พอเห็นแล้วมันอยากลองเลย ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า รองพื้นงานผิววันนี้เราใช้เป็นแป้งข้าวออร์แกนิก เป็นรองพื้นงานผิวสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย ลงด้วยแปรงนะคะ จะแถมไปกับตัวแป้งเลย มือใหม่ที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นลงรองพื้นไม่เป็นคือไม่ต้องกลัวเลยพอแบบวนๆแบบนี้ไปได้เลย อันนี้ก็จะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ก็ลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ก็ลิปโทนน้ำตาลนะคะอันนี้ของ Maybelline สีเบอร์ 15 ค่ะ ทาแต่แก้มรอบปากได้เลย วิ่งห่างแบบนี้ เดี๋ยวใช้ลิป YSL เบอร์ 35 ลิป Monster Case ค่ะ 05 ต้นส้มๆ ปัดทับไปเลย แล้วก็ปัดมาสคาร่าแบบจับช่อนะคะ พอใช้เป็นสีน้ำตาล ลุคนี้จะไม่กรีดอายไลเนอร์นะ ค่ะ ขอจิ้มสีน้ำตาลเขียนขอบตานิดนึง เพราะว่าไม่ได้กรีดอายไลเนอร์ Can Make Highlight เบอร์ 01 เนื้อนุ่มมาก งานลิปไม่จบ Finish look ค่ะ